สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธรรมคุณ เอี่ยมมิ วันนี้มาเล่าเรื่องนิทานหนูน้อยหมวกแดงครับ นิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักนั่งเล่นดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่าหนูน้อยหมวกแดง ตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำ และวันนี้เธอก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยาย ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ เอาตะกร้านี้ไปส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะ แล้วก็รีบไปรีบกลับอย่าไปเที่ยวเล่นทะเลถลายที่ไหนไกล หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่เองค่ะ หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตร แต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อหวังจับคุณยายของเธอมาเป็นเหยื่อด้วยอีกคน แต่ว่าสาวน้อยเอาตะกร้าเล็กๆไปแค่นี้คุณยายจะเสียใจแย่เลย ฉันคิดว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะ หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทางมันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อนแล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั้นเลย โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน แล้วหันไปเก็บดอกไม้และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนลืมทั้งเวลาทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น กระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ แล้วจับตัวคุณยายซ่อนเอาไว้ในตู้ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่ เพื่อปลอมตัวคุณยายนอน เป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึงแล้วจับกินทั้งยายทั้งหลานพร้อมกันทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่ง คุณแม่ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันที แต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทางและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม คุณยายคะ ทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ หนูน้อยถามด้วยความสงสัย ยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจ้ะหลาน หมาป่าดัดเสียงตอบ คุณยายคะ ทำไมเสียงของคุณยายแปลกจังเลยคะ หนูน้อยถามอีกครั้ง ยายเจ็บคอ ไอหนักมาก เสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยนะจ๊ะหลาน หมาป่าตอบพร้อมแกล้งทำเป็นไอคอกแคก ทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในปากคุณยาย คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวขนาดนั้นล่ะคะ หนูน้อยหมวกแดงถาม แล้วค่อยๆเดินถอยออกมาเพราะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะ เจ้าหนูน้อย คราวนี้หมาป่าไม่แสร้งทำตัวใจดีอีกต่อไปพร้อมกระโจมมาตะครุบตัวหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราด แต่โชคดีที่เสียงกรี๊ดของหนูน้อยหมวกแดงดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่ผ่านมาพอดี ปังปังปัง เสียงปืนดังขึ้นสามนัดพร้อมกับร่างของหมาป่าดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพราน หนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดงและพาคุณยายออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย หนูน้อยหมวกแดงสารภาพความผิดและขอโทษคุณยายที่ตัวเองทะเลถลายจนได้รับอันตรายกันทั้งคู่ ยายไม่โกรธอะไรหรอกจ้ะ แต่ แค่หนูไม่เป็นอะไรก็พอแล้ว แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก หนูน้อยหมวกแดงพยักหน้ารับ คำขอบคุณ ยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับแล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้นายพรานแทนคำขอบคุณ ก่อนจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับบ้านสู่อ้อมกอดของคุณแม่ ที่บ้านโดยสวัสดิภาพ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กๆควรมีวินัยในตนเองและเชื่อฟังคำสั่งสอนรวมถึงคำแนะนำของคุณพ่อคุณแม่และ ควรกลับบ้านให้ตรงเวลาที่กำหนดไม่พูดคุยหรือรับของจากคนแปลกหน้าเด็ดขาด ครับ